เอก็ถามมาสิไม่ได้เกี่ยวกับกล้องภาพ
เอ
นะ
อะไรไม่ใช่
เองได้สมจิตป่ะ
เนี่ย
ได้
เอาได้
ได้อะไรได้อะไรมึงไอ้สัส
เอา เออเออ
ได้อะไรมึง
เฮ้ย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 
มึงไม่มีบ้านดิ
เออ
ว่ากูมี
มีที่ไหน
เออ
เทพ
ปุ๊บเงียบซะคนละอย่างเลยไม่บอกเข้าไปนี่นะไม่ต้องห่วง
เออเอสรุปได้สมจิตไหม
ได้
เอา
อ้าว
เอานี่ผัวเองเหรอ
<laughs>
เอา
อ้าว
ได้ตรงไหนวะ
เออได้ตัวไหน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ้มได้ไง หมายถึง
เองได้ตัวไหนเองพูดไปเลย
ความหมาย
ได้ ได้ได้เรื่อยๆครับ
ที่ไหนต้นไม้
พูดไม่ชัด
ตรงไหนที่ไหน
เจ้าดิ ไม่ต้องพูดดี
เล่นครับพูดเลยครับ
ฮะ
พูดเลยครับ
อะไรนะ
จำไม่ได้เลยครับ
กูเริ่มงง สมจิต
นะ
เองยังไม่เว้นเหรอเอมันไม่ค่อยสบายเนี่ย
มันเป็นบ้า จะบอกเขาทำไม
บอกไปแล้วอ่ะ เออ บอกไปแล้วเอาไงอ่ะ เอา
สักวันเลย
เคลียร์ จะสัมภาษณ์อยู่เนี่ย เอ
ครับ
สมจิตเขาปั้มเองหรือว่าเองปั้มสมจิต
ต่างคนต่างปั๊บ
ต่างคนต่างปั้มต่างปั้มยังไงวะ สมจิตเล่าให้ฟังนี่ปั้มยังไง
ทุจิดอนผมปั๊ม
ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้อะไรไม่จริงเลย
ไม่จริง
มันน่าโกหกเนาะ
ครับ
โกหกได้ไงเอมันเองยอมรับมาแล้วอ่ะ
ได้เงินแล้วก็เอามาให้เอด้วยกูก็เอาเงินกูมาให้มึงไหม
ก็เอมาให้ค่าตัวเองไงเองก็ทวงตังค์มาเลย
ตอนไหนวะยังไม่ได้เอยังไม่ได้กันกับนี่เอยังไม่ได้ตังค์เลยจะมาเอาได้
เท่าไหร่ว่าให้ได้
เออ
เอก็ไม่ได้มีเอก็
เอาผมมีตังค์อ่ะ
ไอ้เหี้ยบอกบังลำเอาไปโอ้ยกูมีตังค์ยังไม่หายเอาไปไม่ได้
บีบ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 ให้เอหน่อยเออจะได้ตังค์
ก็ยังไม่ได้เอาหรอก
เออบีบให้เอ
เอาตอนนั้น
เอาต้องไปแล้วนะ
แม่ไงบอกว่า
ไป ที่แบงค์เลย
น่ะมันเป็นตัวไม่เอามันต้องรักษาเดี๋ยว
มันเป็นตุ๊ดเหรอ รู้เลยมันเป็นตุ๊ด
มันเป็นบ้า กูไม่ได้คนอื่นเขา
ระดับไหนบ้านระดับไหน
มันไม่มันพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
บ้านระดับไหนสมจิต
ถามมันเอา
เราเป็น5%พอ
มึงเลยมาชี้ให้กูมึงเป็นบ้า
และสมจิตบ้านระดับไหน
เราเป็น
ไม่ใช่ ไม่บ้าไม่บ้า ถ้าบ้าเนี่ยอาการดีหน่อยก็ค่อยรักษาก็ได้เพราะหมอดู
ถ้ามันปวดมากให้เอารูปเนี่ยจี้ไปเลย
จับไปส่งโรงพยาบาลเลย
รูปเรากดนะ โอเค
ไปส่งมาแล้วเอง ขอแค่ตรงนี้ได้ส่งมาแน่
เอาดูแลด้วย บอกสรุปได้กินข้าวไหม
แต่มัวแต่ยังกลับที่จะได้เงินไปซื้อกินแล้วก็เรื่องความสำเร็จก็ดีแล้ว
พรุ่งนี้แล้วกันเอาให้ทุกแบงค์ไทยอ่ะ
อืม
ไร้สาระ นั่งด้วยกันสองคนแท้ๆยังไม่มี
เป็นการเสียครับ
กินน้ำได้ไหม อ้าวทำไมน้ำกินได้ทำไมข้าวกินไม่ได้
เสร็จยังลุงออกไปซื้อนี่แป๊บนึง
เอาลูกรัดอยู่นะ
ไป
รัดขึ้นหน้าอก
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เสร็จยังนะ
รอ
เอ้ยมานี่
มา อาจารย์หมอ อาจารย์หมอ
เฮ้ยเอาไงกันจะแต่งงานไม่ได้แต่งงานแต่งง่าย
แต่งงานเดี๋ยวค่อยแต่งก็ได้เอ็มบอก
เอ็งอยากได้สินสอดเท่าไหร่
100,000
200พอ
เออเออเอา
200 พอเลยสมจิต200
เออ
มาไป
นี่ค่าอะไรอ่ะ
ก็มันมีแบบนั้นอ่ะ
มาที่แบงค์นี่
เอ้มึง
มึงอย่าไปเสลอถึงบักล้ำมันโอ้ย
อ้าวไอ้เงินอ่ะ
คอยพวกงานแต่งไม่ใช่มึงเป็นบ้านรู้เลยกินไปก็เท่านั้น
200 บาท
อืม
200บอกไปแต่งมันจะแต่ง200ต่อไปไม่มีแฟน
เออ 200
200 ล้าน
อยู่แล้ว 200 บาท เขามาล่างกระจวมหัวตากระบ้าหน้าถ่วมปากแล้ว
อะไร
เขาลิตรละ2 บาทหนึ่ง12 บาทหนึ่งทุกมื้อผู้ใดกันนี่
เอ็งฟังอะไรไม่รู้เรื่องว่าสมจิต
คุณ อินทรีย์ มันบอก200 ล้านเอาไปแต่งที่ไหนแค่200มึงยังแต่งไม่เอาไม่อยากได้เลย
แล้วไอโยให้ตังค์มึงยัง 9,900 อ่ะ
อย่างเลย
ไอโยได้ตังค์ยัง
เออเอา ที่โยอ่ะ
ใช่ใช่
ไอเองอ่ะ
ที่บักโยอ่ะ
ยังว่าจะกินหมูกระทะกันอยู่
เอาไปเรียกมาเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุง ตังที่ไหนโยจะมาพวกผมล็อกรถนั่นไปหมดแล้ว
อ๋อ FC โอนให้อ่ะ
โยมาเคลียร์เลยออกมาเคลียร์เลย
FC โอนให้ไปทวงเลย
ออก
FC ไม่
เอาเลย
มาเคลียร์เลย
ได้ บอกโยไม่ต้องมามึงเก็บไว้ในตู้เลยคือกินเลย
โอ้โหเปย์
ไอโยไปให้แล้ว
ด้วยอ่ะ
มึงอย่าออกมาเลี้ยวหรือไม่ได้เงินหรอก
เออเอาไงก็เอาเงินมันซี่กับ FC ก็ฝากไว้ให้
FC ที่ไหนไก่จะพูดได้ไร้สาระบอกกูจะใช้สมบัติไอ้ที่
เนี่ยคนละ FC พูดถึง FC
ของน้ำฟ้านี่แหละ
มึงไปไก่ FC
เห็นบอก
มาเคลียร์ดิบักโย
โย FC มันคิดว่าเป็นไก่ว่าไก่เนี่ย
บอกเยอะมึงไม่ต้องบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวหมูกระทะนี่ออกได้รถจะออกได้
เออ พูดถึง FC มัน
คนจะออกได้
เรากินหมู
เป็นไก่
ไก่
กระทะ
FC แล้วแม่เอ้ยเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์เลย
ว่าไงว่าไงเอ่ย
กูจะรู้เรื่อง
เคลียร์เลย
FC กับพวกมึงไหมล่ะชื่อเนี่ย
เขาว่าให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
เออเออเอา
ถามเอาที่คนนั้นบอกอะไรกลัว
ก็ FC เขาโอนมาให้
ทำไม
ที่ไหน FC ไม่รู้จัก FC บอกมาดีมานะรู้จักนี่ชื่อก็ไม่มี
นายเคซีรู้จัก
มันนี่มานะ
ไร้สาระแล้ว
อ่ะ
เอา
ขอตังค์ก่อนเพราะวันนั้นเขาฝากไว้ให้
ในเออในงานในงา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 น
ใน FC ฝากโยมาน่ะ
เออนั่นน่ะอ่ะเท่าไหร่
ฝากก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รับไม่รู้
ของเองทั้งนั้นแหละ
เออ
ที่ไหนก็เก็บมันไปเขากระเบอโง่จะตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
จะเอาตรงนี้ลงห้อง
อย่าเพิ่งเอาไปใช้นะฝากผมไว้ก่อน
เออ
แกไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ฝากผมไว้ก่อน
กูฟังก่อนว่าเหตุผลก็ไม่รู้แต่ว่ากูเค
อืม อืม
ฝาก
FC กูไม่รู้
หรือจะเอาหมดเลยเอาเลย
เอาเลย
ไม่ตัวเขาจะมาอยู่มึงไม่ต้องยุ่งเพราะยังกูไม่ห่วงตัวกูแต่กูห่วงอย่างหลังคากูใส่ไว้กลางมึงไป
เอาที่เบียร์
ไม่เอาปะเนี่ย
เลย เอาไม่เอาไม่เอาไป
เฮ้ย ได้ รู้ผลที่ว่าปราบนะอยู่ไง
เอาไหม
ไม่เอา
แน่ใจ
ไว้เหลือไว้เหลือไว้ก้อนนี้ตรงนี้
ไม่ว่าเก็บไว้ก่อนนะ
มันอะไรกันเลย
เอาไง
FC เลยกูไม่รู้จักไปเลยไปเลยกูไม่รับ
แน่ใจนะ
เจ๊ถ่ายยัง
เงินพวกมึงไปเลย
ที่แบงค์เลยไปที่แบงค์เลย
อีสาน
ถ่ายเลยใช่ไหม
แต่ในนี่ก็ยังเปิดไม่ได้มึงไปก่อนแล้วไม่ต้องมายุ่งเมื่อกี้ที่หลัง
ให้ถ่ายมากี่วัน
เออเออเอาไง
เดี๋ยวให้มาดูกันเมื่อเช้าไม่บอก
กูรู้อยู่มันก็ออกไปเขาหนีไปละ
เจ๊ถ่ายกี่รอบ
เอาไหมเนี่ยจะเอาไหมลูก
ออกเยอะเลยนะ
เอามา
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ก่อน
500 ล้าน
200พอ
200
100 บาท
จ่ายกับข้าวยืมก่อนแล้วกันเจ๊ค่อยเอา
ได้เอาไปกินก่อนได้
จะไปจ่ายกับข้าวอีกเอาไว้ก่อนแล้วมีกินไหมล่ะ
กินที่ไหนแล้วกูไม่ได้กินมึงก็ไม่ได้กิน
มีปะล่ะ มีกินไหม
กูไม่รู้จัก FC กูกิน
อ่ะ
KFC มาแล้ว
งั้นเอาไป
อะไรเลย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ยอมกินไม่นอนแน่วันนี้
เอาเท่าไหร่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 
มึงบอกมึงจะมีรถที่ไหน มึงไปเก็บอัน
เอาเท่าไหร่แน่เอาเท่าไหร่
หมากอันนั้นให้เสร็จก่อนไป
เอาเท่าไหร่
เออ
ใช้สวนยังไม่หมดไป
เอาเท่าไหร่
มึงไปบอกเขาทำไมมึงเก็บได้
เอาเท่าไหร่แน่บอกก่อนเนี่ย
เอาอะไรกูรู้จักมึงไอ้เหี้ยกูไม่รู้จักมึง
เอามาเนี่ย เอาเปล่า
กูไม่เอาคน หมด
โอ้ยไม่เอาด้วย
เออเอาเอา
กูจะกินข้าวไม่กินมึงอย่ามาทะเลาะกูมันให้กูหลับเลยนะ
เออเออเอา
ไม่ยอมไปทะเลาะเลย
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้กูหลับเลยนะกูไม่ได้ไปลุกไปไหนเลยนะคิดด้วยไม่ดี
ไม่เอาแกไม่เอาวันนี้ไม่ให้แล้วนะ
มันไม่ให้กูทำไมอ่ะ
แกไม่เอาวันนี้ก็ไม่ให้แล้วนะ
กูจะเอาไม่ให้กูเองแล้วพี่นะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เออเอาไง
ไม่ใช่เขาคุยกันดีๆแล้วมึงไม่ใช่นักเลงมึงไม่ต้องเอามาให้พวกกู
เอาเท่าไหร่
กูไม่เอา
เออ
500 ล้าน
เพราะกูไม่รู้จักไม่รับผิดชอบกับพวกมึงอยู่แล้วแล้วป่ะ
โอ้โห
มึงคิดว่าอย่างกูไม่บอก
แน่ใจ แน่ใจ
ไม่เอาดิเว้ยอ้าวอ๋อ
ไม่ได้ใจแต่ว่ากูไม่ปล่อยมึงเจ็บตรงนี้แต่ว่าอย่าง กูรู้จักหมดว่าทีมงานตรงนี้เนี่ยตั้งแต่รัตนาเข้ามาทำ
อย่าไปทวงให้หน้าประตูนะ
ใช่ครับใช่
ประตูไหน
ไม่ให้นะเก็บไว้
เขาไม่ได้กูไม่รู้จักมึงนะเขาเรียกมึงมาเองนะสมมติอ่ะ
เออ
เขาจะเอามึงกี่ปีเอา4 ปีหรือเท่าไหร่
เอาเอาไม่ให้เงินมันติด
เดี๋ยวปี
เงินจุดนี้น่ะยังเกิด FC อ่ะ
คุกนะ เอาไง กี่เออ
ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนสองคนมึงก็ไม่มีบ้าน
อืมเป็นไง
เนื้อย่างมึงก็ไม่ได้กินจริงๆ
โยบอกเรียก
ไอ้ย่าเราของแกไปอ่ะ
เอาอีก
เงินอะไรของกู
เอ้ยป้าย่า
กูไม่รับผิดชอบเลยกูไม่เอาไม่เอาเน้นกูเดือดร้อน
เฮ้ยป้าย่าให้แล้วนะตอนเช้าไง50 บาทไง
ให้ทำไมอ่ะ50 บาท
เออแต่จริงต้อง100นะ
บ้า
ไม่ใช่
เขาฝากให้50 บาทไง
ใครให้50 บาท
ให้ไปแล้วไงเมื่อเช้าไ
เออปกติ100
แล้ว
ง
ไปลุงเรียนเสร็จยังจะไปซื้อขนม
เออให้เขาสิ
ใช่เดี๋ยวเช้าเนี่ย
ให้กูแล้วกูได้ทุกคันนะ 50
อ๋อเหรอให้แล้วจะถามทำไมอีกอะ
แป๊บเดียวมันกินหมดแล้วอ่ะ
กูไม่สนกูให้50 บาทพอ
มันกินหมดแล้วอ่ะ
เขาให้กู50กูจะไม่กิน
ไหวไหมล่ะ
ข้าวที่กว่ากูไปกินได้
อืม
ขอแค่มีข้าวกิน
นี่มันคุยเรื่องเดียวกันกับป้าเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้คิดทุบใส่แล้วกันนะลุงพวกนี้
เออ
กูไปเอง
อืม
เดี๋ยวแล้วใช่ไหมเอากินน้
อืม
แล้วจ้า
เออ
ำใครกินนะ
กินได้กินเลย
เออ
ไม่ได้ผมก็ต้องดีดา
เออ
นี่ผมก็มีเงินหมดแล้วลุงเป็นไงยัง
อืม
รู้